สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำการแกะกล่องเปิดเครื่องติดตั้งทีวีนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เช็คหมายเลขเครื่องเช็ครุ่นให้เรียบร้อยเลยนะครับ น้องครับ แกะกล่องได้เลยครับ
หน้าจอออกเลย
คู่มือรีโมทนะครับผม รับประกันอยู่ในซองนี้นะครับ รุ่นใหม่รับประกันทางออนไลน์แล้วนะครับ ลงทะเบียนได้เลย สแกน QR นะครับ
ขาตั้ง
ขาตั้งสองขานะครับ สายไฟนะครับ แยกมา
ใช่
การติดตั้งถ้าให้ง่ายๆนะครับ ก็ ถ้ามีพื้นที่พอก็สามารถยกใน วางที่นอนวางโซฟานิ่มๆได้นะครับ หน้าจอคว่ำ ตัวใหม่จะหนืดหน่อยนะครับ จับโฟมด้านบนแล้วก็เอาทีวีคว่ำนะครับ จะติดตั้งได้ง่ายกว่า
คู่มือ จะมีน็อต
จะมีน็อตนะครับ
ประกอบกัน
ยึดขา4ตัวนะครับ
ขาตั้ง
ครับ
L
มันจะบอกนะครับ L R ซ้ายขวานะครับ R ก็ขวา L ซ้ายนะครับ สังเกตมันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ ไขควง4แฉกนะครับ ขายประมาณเต็มมือนะครับ
อ่า
โอเคครับ เรียบร้อย จัดตั้งได้เลยครับ